ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านพลเอกวาพิรมมนัสรังสีนะคะท่านรองสมุหราชองครักษ์ค่ะท่านประธานในพิธีเปิดกรวยวางพานพุ่มนะคะและได้กล่าวบทอาศิรวาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เพชรรัตน์ จรัสวงศ์ จักรีราช มิ่งขวัญชาติ ราชภักดีกุมารีสยาม สมเด็จพระเทพ ชนสรรเสริญชรองพระนาม ดิถีงามหกสิบพรรษาเฉลิมพระชน เอกองค์อุปถัมภ์มรดกชาติ ทั้งศิลปศาสตร์ ทรงปราดเปรื่องทุกแห่งหน ประวัติศาสตร์ดนตรีกวีนิพนธ์ ทรงเป็นต้นแบบอย่างทางไมตรี ทรงเจริญสัมพันธ์กับมิตรประเทศ ทรงเสริมเมตตาธรรมนำวิถี ทรงศึกษาวัฒนธรรมประเพณี เสริมศักดิ์ศรีความเป็นไทยให้วัฒนา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ราษฎรเทิดพระคุณเหนือเกศา ราชภัฏบุรีรัมย์น้อมศรัทธา กรองอักษราถวายพระองค์ ทรงพระเจริญ
ขอบพระคุณท่านพลเอกวาพิรมมนัสรังสีนะคะและขอเรียนเชิญท่านได้กดปุ่มเปิดงานราชภัฏบุรีรัมย์มหกรรมวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติค่ะ
In the lower southeast of Isan, with its rich culture and traditions, we find an accumulation of ancient civilizations. Buriram, the city of sandstone sanctuaries, capital of the land of volcanoes, beautiful silk and rich culture. Prasat Phanom Rung, the residence of Lord Shiva's shrine, built according to the fifteenth century Hinduistic beliefs. The Shiva Lingam is the most important representation of the Saivism cult.
บุรีรัมย์เมืองปราสาท ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม
คุณทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณท่านพลเอกวาพิรมมนัสรังสีท่านรองสมุหราชองครักษ์นะคะ และก็คณะท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ และท่านรองศาสตราจารย์มาลินีจิโตปมาค่ะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเราค่ะ